สวัสดีค่ะ วันนี้มิจะพาทุกคนมาเที่ยวที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่กัน และที่พักที่มิ้นจะมาแนะนำในวันนี้ ไปไม่ยากเลยค่ะ รถเล็กก็สามารถไปได้ คนขับรถไม่เก่ง ขับรถขึ้นดอยไม่ได้ ก็สามารถไปได้ และที่สำคัญใกล้ตัวอำเภอเชียงดาวด้วยค่ะ ที่นี่มีชื่อว่า ป่าโป่งดอยค่ะ คุณลุงเจ้าของของที่นี่ได้แบ่งพื้นที่สวนลำไยเพื่อทำเป็นที่พักสำหรับนักท่องเที่ยวค่ะ ที่พักที่นี่นะคะ ก็มีทั้งแบบที่เป็นกางเต็นท์ห้องน้ำรวม แล้วก็บ้านพักที่เป็นห้องน้ำส่วนตัวค่ะ ที่สำคัญมีเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ คนไหนที่กลัวหนาวแบบนี้นะ หายห่วงได้เลยค่ะ โซนตรงนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่ที่กางเต็นท์นะคะ แล้วก็เห็นวิวดอยหลวงเชียงดาวแบบชัดแล้วก็สวยแบบนี้เลยค่ะ ส่วนบ้านพักที่เห็นไกลๆตรงนั้นนะคะ ก็คือบ้านพักที่มินได้จองไว้เดี๋ยวค่อยพาไปชมกันเนาะ โอเค ก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นเต็นท์เป็นอีกชั้นหนึ่งนะคะ เขาเรียกว่าอะไร อีก อีกขั้นหนึ่งละกันเนาะ ก็จะเห็นวิว วิวเดียวกันเลย แต่ละเต็นท์จะบอกก่อนว่าค่อนข้างที่จะห่างกันนะคะ แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวค่ะ ส่วนพื้นที่รอบๆที่เหลือนะคะ ก็จะเป็นสวนลำไยค่ะ แล้วก็มีที่พักแบบบ้านอีกนะคะ อยู่อีกโซนหนึ่งเนาะ ซึ่งมินไม่ได้พาไป แต่เดี๋ยวจะพามาชมบ้านพักที่มินจองไว้นะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ ก็นี้นะคะ ก็เดินเข้ามาเนาะ จริงๆบ้านเนี้ยเพิ่งทำขึ้นมาใหม่อีกทีก่อนหน้าที่มินจะมาพักสักประมาณ สิบวันน่าจะได้อะค่ะ แต่เขาก็ใช้ไม้เก่ามาทำเนาะ นี่นะคะ เข้ามาก็จะเจอกับวิวของดอยหลวงเชียงดาว บริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นระเบียงที่ไว้สำหรับทานข้าวเย็นแล้วก็ข้าวเช้าค่ะ มาดูในส่วนของห้องนอนกันบ้างนะคะ ก็จะเป็นฟูกนอนสำหรับสองคนนะคะ มีหมอน มีผ้าห่ม มีผ้าเช็ดตัวให้ค่ะ สำหรับโซนห้องนอนก็จะเหลือพื้นที่อีกนะคะ สามารถที่จะเพิ่มอีกคนนึงได้ก็เพิ่ม ห้าร้อย บาทค่ะ นี่ก็เป็นหน้าต่างนะคะ ก็สามารถที่จะเปิดเพื่อชมวิวดอยหลวงเชียงดาวได้เหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะมาดูห้องน้ำกันบ้าง ก็จะเป็นแบบชักโครกนะคะ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นแบบแก๊สให้ค่ะ ซึ่งก็ถูกใจมิ้นสุดๆเลย เพราะว่าขอแค่ที่พักที่มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้แค่นี้ก็พอใจแล้วค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆนะคะ ก็จะมีปลั๊กสามตาค่ะ มีไฟแช็ก มียากันยุง มีกระติกน้ำร้อน แก้วกาแฟ แก้วน้ำนะคะ สำหรับสองคนเนาะ แล้วก็กระติกน้ำแข็ง พร้อมน้ำแข็งค่ะ มีเบาะรองนั่งนะคะ แล้วก็มีพัดลมสองตัวที่คิดว่าน่าจะไม่ได้ใช้นะ เพราะว่าอากาศค่อนข้างเย็นค่ะ มีเก้าอี้สนามให้นะคะ สามตัว แล้วก็มีเสื่อรองนั่งนะคะ ส่วนประตูนี้นะคะ จะเป็นประตูที่เปิดไปทะลุไปถึงห้องน้ำในห้องนอนเมื่อกี้นะคะ และนี่ก็เป็นเวลาที่เรารอคอยแล้วนะคะ ก็เป็นเวลาของหมูกระทะนั่นเอง ที่นี่นะคะ เขาจะมีอาหารเย็นเป็นหมูกระทะ แล้วก็เป็นอาหารเหนือนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะสั่งอะไรเนาะ สำหรับมินนะคะ ก็สั่งเป็นหมูกระทะค่ะ สำหรับสองคนค่ะ ราคาจะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ที่ราคานี้ก็คือจะอิ่มพอดีนะคะ สำหรับสองคน แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มากันสามคนก็อาจจะต้องซื้อหมูซื้อเนื้อสัตว์หรือว่าผักเพิ่มมาเองนะคะ ก็กินหมูกระทะท่ามกลางวิวดอยเชียงดาวเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นเช้าวันใหม่แล้ว ที่นี่ก็จะมีอาหารเช้าเป็นปิ่นโตยกมาให้แบบนี้เลยนะคะ สำหรับอาหารวันนี้นะคะก็จะมีไข่เจียวค่ะ มีน้ำพริกอ่องค่ะ มีจอผักกาด แล้วก็มีลาบหมูค่ะ เป็นข้าวสวยนะคะ สำหรับสองคนเหมือนกัน เช้านี้ก็มีหมอกให้เราเห็นบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่จะบอกว่าบรรยากาศดีแล้วก็อากาศเย็นค่ะ แนะนำเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีโอกาสได้มาเที่ยวที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็กำลังหาที่พักที่ไปมาสะดวกใกล้อำเภอเชียงดาวนะคะ ที่นี่ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ดีเลย เห็นวิวดอยหลวงสวยไม่แพ้กันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะมินก็ต้องขอตัวลาไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจไว้ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ